ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนระคนนะคะคำว่าเศษส่วนระคนเนี่ยคำว่าเศษส่วนก็ให้หมายความรวมไปถึงจำนวนคะด้วยเพราะจำนวนคะก็เป็น เป็นส่วนเกินนะคะเป็นเศษส่วนเกินเหมือนกันเพราะฉะนั้น หลักการสำคัญของเราก็คือถ้ามีวงเล็บถ้าในโจทย์กำหนดวงเล็บมาให้ให้ทำในวงเล็บก่อนอันที่สองในกรณีที่โจทย์ไม่ได้กำหนดวงเล็บมาให้นะคะถ้าเป็นการหารมีการหารอยู่ด้วยให้ทำการหารก่อนแล้วค่อยมาคูณหรือถ้าไม่มีหารแต่มีคูณก่อนมีคูณมีบวกมีลบให้ทำการคูณก่อนนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะทำมาทำเป็นขั้นตอนก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย นี่คือคำว่าโจทย์ปัญหาคำว่าบวกลบคูณหารระคนก็คือในหนึ่งข้อมีสองวิธีนะคะมีการดำเนินการสองอันก็คือการคูณกับ การบวกในข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องทำทั้งหมดสองขั้นตอนนะคะ ในกรณีนี้มีวงเล็บมาให้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำในวงเล็บก่อนเพราะฉะนั้น ขั้นที่หนึ่งค่ะ จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามบวก ห้าส่วนแปดนะคะ ก็จะได้เป็นสามหนึ่งสามเป็นสี่ค่ะสี่ส่วนสาม บวกห้าส่วนแปด ไม่มีอะไรที่คูณสามเราได้แปดเพราะฉะนั้นเอาตัวส่วนของฝั่งตรงข้ามไปคูณนะคะเป็นสี่ส่วนสาม อันนี้ก็เป็นห้าส่วนแปด ก็จะได้ สองวงเล็บ นะคะ อ่ะ ฝั่งนี้คูณด้วยแปดส่วนแปดฝั่งนี้คูณด้วยสามส่วนสามค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสี่สามสิบสองนะคะ แปดสามยี่สิบสี่ค่ะบวกสามห้าสิบห้าค่ะสิบห้าส่วน อ่าโทษทีตรงนี้ต้องเป็นสาม แปดสามยี่สิบสี่ค่ะตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วก็จับมันบวกกันก็จะได้เป็นสี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะอ่าในวงเล็บนี้เราได้มาแล้วเป็นสี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่พอได้เสร็จแล้วก็เอาไปคูณนะคะเอาไปคูณเพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่สองนะคะ นะดูนะคะ เราก็จะเอาไปคูณเราได้แล้ววงเล็บนี้ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองก็จะเอา ขั้นที่สอง เอา สี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะคูณด้วยหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เพราะฉะนั้น คูณนะคะ ตัดทอนไม่ได้ถ้าตัดทอนไม่ได้ก็จับมันคูณกันเลยค่ะมันก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ดส่วนสี่สี่สิบหก สี่สองเป็นแปด กับตัวทดหนึ่งเป็นเก้าเพราะฉะนั้นมันก็จะได้สี่สิบเจ็ดส่วนเก้าสิบหกค่ะ นะคะ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง ห้า ลบ จำนวนหนึ่งเศษหกส่วนเจ็ดคูณสองเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้ก็มีอยู่สองวิธีนะคะ สองการดำเนินการก็คือลบแล้วก็คูณ แต่ว่ามีวงเล็บ เราก็จะทำในวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งค่ะ ขั้นที่หนึ่งก็จะอยู่ในวงเล็บก็คือจำนวนหนึ่งเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ คูณจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เราก็จะแปลงมันนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามค่ะ สิบสามส่วนเจ็ดคูณสอง หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็น สอง สอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ห้าส่วนสองค่ะ ถ้ามันตัดทอนไม่ได้ก็จับมันคูณกันเลย อย่างข้อนี้มันตัดทอนไม่ได้ ก็จับคูณกัน สาม ห้า สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า เป็นหก หกสิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะ ได้หกสิบห้าส่วนสิบสี่ หกสิบห้าส่วนสิบสี่ ต่อไปขั้นที่สองนะคะ ขั้นที่สองค่ะ ขั้นที่สองก็ห้าอยู่ข้างหน้านะคะ หกสิบห้าส่วนสิบสี่เนี่ยมันอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเอาห้ามาลบด้วย หกสิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นห้าตัวส่วนของห้าก็คือหนึ่ง ห้าส่วนหนึ่งลบหกสิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นห้าส่วนหนึ่ง คูณด้วยสิบสี่ส่วนสิบสี่นะคะ เพราะว่าเราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากับสิบสี่ลบ หกสิบห้า ลบด้วยหกสิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะ ก็จะได้ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้า เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ดสิบส่วนสิบสี่ลบหกสิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะ เพราะฉะนั้น ลบกันก็จะเหลือ สิบห้าส่วนสิบสี่นะคะ หรือ จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สาม โจทย์ให้มาจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสิบแปดส่วนห้าสิบเจ็ดลบหนึ่งส่วนหก เราจะเห็นว่าโจทย์ไม่ให้วงเล็บมา เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าโจทย์ไม่ให้วงเล็บมา เราก็จะใช้หลักการที่ครูบอกไปเมื่อกี้ว่า ในกรณีข้อนี้มีการคูณและก็การลบ เพราะฉะนั้นให้ทำการคูณก่อน เราก็จะเติมวงเล็บใส่ก่อนนะคะ ให้ทำการคูณก่อนคูณแล้วค่อยมาลบนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นการคูณนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็จะได้เป็นจำนวนสองเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสิบแปดส่วน ห้าสิบเจ็ดค่ะ เก้า สอง สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะคะ สิบเก้าส่วนเก้าคูณสิบแปดส่วนห้าสิบเจ็ดนะคะ ตัดทอนได้ตัดทอน เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบเก้า หนึ่ง สิบเก้า สาม เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกได้สองส่วนสามค่ะ พอได้สองส่วนสามแล้วขั้นที่สองเอามันมาลบค่ะ เพราะฉะนั้น ขั้นที่สองนะคะ ขั้นที่สองก็เอาสองส่วนสามที่ได้ลบด้วยหนึ่งส่วนหกค่ะ ลบด้วยหนึ่งส่วนหก อะไรคูณสามแล้วได้หก มีไหมคะ มีนะ มันก็คือสองส่วนสามคูณ สองส่วนสองค่ะ ลบ หนึ่งส่วนหกก็ยกมันมาเหมือนเดิมนะคะ สอง สอง สี่ค่ะ สาม สอง หก สี่ ลบหนึ่งส่วนหกก็จะได้สามส่วนหก สามส่วนหกตัดทอนได้ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สอง หก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นตัวอย่างที่สี่ค่ะ ตัวอย่างที่สี่ก็เหมือนกันโจทย์ให้มาเจ็ดส่วนสิบสองบวกจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนสี่หารเก้าส่วนสิบก็จะเห็นว่าโจทย์ไม่ให้ไม่ให้วงเล็บมา เพราะฉะนั้นมันมีการหารนะคะ เราจะทำหารหารก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะหารคู่นี้ก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็จะหารค่ะ ขั้นที่หนึ่งและสำคัญอย่าเปลี่ยนตำแหน่งมันนะคะ มันก็จะได้เป็นจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนสี่ค่ะ หารเก้าส่วนสิบ คือรูปสี่หนึ่งสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดส่วนสี่เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ คูณสิบส่วนเก้าค่ะ ตัดทอนได้ตัดนะคะ อ่า ตัดครูใช้แม่สอง สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นเจ็ด ห้า สามสิบห้า ก็จะได้สามสิบห้าส่วน สิบแปด สามสิบห้าส่วนสิบแปด เราได้มาแล้วนะคะ เราได้มาแล้ว สามสิบห้าส่วนสิบแปด เพราะฉะนั้นขั้นที่สอง ขั้นที่สองนะคะ เจ็ดส่วนสิบสองมันอยู่ข้างหน้าก็เอามันมาค่ะ เจ็ดส่วนสิบสองบวก สามสิบห้าส่วนสิบแปดนะคะ สามสิบห้าส่วนสิบแปด อ่ะ ทีนี้ สิบสองส่วนสิบแปดเนี่ย เราไม่อยากคูณแบบนั้น เราก็มาดูว่าคอรนอตัวส่วน เดี๋ยวเราจะหาคอรนอตัวส่วนก่อน เอาคอรนอตัวส่วนมาใช้ดีกว่า เอา สิบสอง กับ สิบแปด ไปหาคอรนอตัวส่วน สอง หก สอง เก้า สาม สาม สอง สาม สาม อ่ะ พอค่ะ เพราะฉะนั้นคอรนอตัวส่วน ก็คือ สอง คูณ สาม คูณ สอง คูณ สาม นะคะ สอง สาม หก สอง สาม หก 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 สามสิบหก เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ เห็นไหมมันจะน้อยลง หรือใครจะใช้ฝั่งนี้คูณด้วย สิบสอง ส่วน สิบสอง หรือใครจะใช้ฝั่งนี้ สิบแปด คูณด้วย สิบแปด ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด ส่วน สิบสอง บวก สามสิบห้า ส่วน สิบแปด ก็จะได้เป็น เจ็ด ส่วน สิบสอง อะไรคูณ สิบสอง แล้วได้ สามสิบหก คูณด้วย สาม ส่วน สาม ค่ะ อ่ะ สามสิบห้า ส่วน สิบแปด สิบแปด คูณด้วย สอง ส่วน สอง ค่ะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก บวก เจ็ดสิบ ส่วน สามสิบหก บวกแล้วได้ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก เนี่ย ทำให้เป็นจำนวนคะก็จะได้จำนวน สอง เศษ สิบเก้า ส่วน สามสิบหก ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย แล้วก็ไปลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ